อ่า <coughs> เออ ทำไมไม่เปิดไฟวะ อ้าว เปิดทำไมไม่ต้องเปิดหรอก ประหยัดไฟนะ อีกอย่าง ตำรวจก็ถ้ามึงอยากจะจับก็จับไม่ได้หรอก ปิดไฟแม่งซะเลยมองไม่เห็นหน้านะครับ เออ ถามว่าในการจ่ายตังค์เนี่ย ระบบ เอ ไอ เป็นยังไง ผมก็ไม่เคยรับนะ แต่ละอันเนี่ย ก็ผมดูแล้วมันจะเป็นแบบลักษณะจะออกแบบควายๆหน่อยนะฮะ ว่าทำไมอ่ะ ว่าทำไมเองจะต้องประมวลผล ทำไมนายจะต้องประมวลผลล่ะ อืม ผมก็ไม่รู้ทำไม อะไรวะ เสียงอะไรตะกี้เนี่ย กุ้งกังกุ้งกัง อ๋อ เอ้ย ถอดแม่งก่อน เอ้ย ยังใส่ได้ อืม นี่ แมวคอมพิวเตอร์ แมวชอบกระโดดไปอยู่ข้างบน เอาเราคุยของเราต่อ อย่าไปสนใจแมวเลย เราว่าของเราต่อ เนี่ย อย่างที่เนี่ย ก็คือ อาหารแมวอะไรก็ต้องให้ อะไรก็ต้องให้อะนะครับ จะมาปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง เนี่ย สงสารมันมั้งไหมเนี่ย ไอ้ควยเอ้ย นะ เราพูดถึงกลับมาพูดถึงระบบ เอ ไอ กันเถอะ เอ ไอ ลงนู่นลงนี่ก็จะเป็นระบบขัวควย ผมว่าทำไมอ่ะ คนข้างถนน ทำไมคุณไม่สามารถ คือ เอ ไอ มัน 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 มันจะไม่สามารถจ่ายให้กับคนเดินถนนนะ พวก เอ่อ อะไรเนี่ย ถามหน่อยว่า เอ ไอ เนี่ย นะ ตัดผมได้เปล่า <laughs> คนอย่างคนจรจัดอะนะครับ คนจรจัด คนถนนน่ะ นะ ก็เหมือนกับมืดไหนนอนนั่นอะไรเงี้ย มันไม่มีบ้านที่อยู่เงี้ย ถามหน่อยว่าบางคนเนี่ยน้ำท่าก็ไม่มีนะ น้ำท่าก็ไม่ได้อาบ เหม็นตัวหึ่งเลยนะครับ แล้วก็ อืม ถามว่า เอ ไอ มันอาบน้ำให้ได้ไหมอ่ะ ไอ้ควยนะครับ แล้วก็ ตัดผมได้เปล่า ควยมึงก็ทำไม่ได้ สัตว์ นะครับ เอา เออ แต่ถ้าเกิดว่า การใช้แบบเป็นเซนส์นะครับ ด้วยความรู้สึกเนี่ย ว่าเราอยากจะให้เขาจริงๆ ไม่ใช่มางุ้งงี้งุ้งงี้ เองจะต้องทำงาน ถ้าคนเดินถนนนะครับ จะไม่จ่ายนะ เออ ก็คืออะไรฮะคุณจ่ายแค่ อาจจะจ่ายแค่มีอยู่มีเงินอยู่ร้อยส่วนร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม แต่คุณเยียวยาให้คุณเยียวยาให้กับคนที่ประสบกับโรคโควิดเนี่ย ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปไหนคุณก็เข้าตัวเองใช่ไหม อย่างนี้ก็ไม่เอานะ เออ เนี่ย ลักษณะจะเป็นแบบนั้นแล้วทำไมคุณไม่จ่ายให้หมด แต่ถึงจ่ายให้หมดนะอย่างที่ผมพูดอ่ะ คุณก็ไม่รู้จักลดระดับไอ้ไอ้อะไรนะ ไม่รู้จัก <coughs> ลดระดับเอ่อ พรกเลย นะจากสองไปหนึ่งคนก็ชิบหายกันหมดในนี้พอชิบหายเสร็จปั๊บเนี่ยพอคนก็ไม่มีงานทำ ก็ต้องไปเราก็ต้องเยียวยาเขา เออ ก็ถามหน่อยว่า ไอ้เรือดำน้ำอ่ะเรือดำน้ำกับเรือเรือรบอ่ะ เก็บไว้ทำเก็บไว้บูชาเป็นพระเจ้าใช่ไหมฮะ เออ นี่จะกราบกราบไหว้เรือดำน้ำเป็นพระเจ้าเลยใช่ไหม เออใช่ป่ะ น่ะอย่างที่บางช่องเนี่ยช่องอะไรวะไม่รู้ จำไม่ได้ละใครฮะบอกให้เอาเรือดำน้ำไปเข้าไฟแนนซ์เอารถถังไปเข้าไฟแนนซ์ผมเป็นว่าเป็นความคิดที่ดี ผมว่าก็น่าทำนะเราก็จะได้จ่ายเยียวยา ได้ครบทุกหกสิบล้านคนเจ็ดสิบล้านคนอ่าผมก็ได้ด้วย ถ้าผมอยู่ในบ้านของแม่ผม ทุกคนได้ทุกคนหมดลูกเด็กเล็กแดงก็ได้หมดเลย เออ นะ วันนี้ถามหน่อยว่า เอ ไอ เนี่ยกลับมาที่ เอ ไอ วันนี้ เอ ไอ เนี่ยอย่างที่บอกว่าคนเดินถนนไม่มีสิทธิ์ได้ใช่ไหมถูกต้อง พอเขาประมวลว่า เอ ไอ คือบอกว่าไม่มีสิทธิ์ได้อาบน้ำให้ก็ไม่ได้ตัดผมก็ไม่ได้ นะ ผิดกับคุณบินเขาจ่ายแบบไม่มีเงื่อนไข นะครับสำหรับของพี่บินอันนี้ผมต้องขอชมเชยนะเออผมจะไม่ชมลุงตู่หรอก ผมชมคุณบินดีกว่าคุณบินเขาจ่ายแบบเต็มที่อ่ะคือ เขาไม่แบบ ผมว่าเขาเป็นคนดีอ่ะ นะ ถ้าเขาลง เลือกตั้งเนี่ยผมว่า เลือกตั้งเป็นนายกเนี่ยผมว่า ผมว่าก็ คะแนนคงจะทิ้งลุงตู่อยู่หลายล้านอยู่เหมือนกันนะ อืมลองดูไหมล่ะ นะไม่มีใครเขาเลือกลุงตู่หรอกเขาเลือกคุณบินดีกว่าถูกปะ ก็มีทั้งตัด มีทั้งตัดผมให้อาบน้ำให้มีโอ้โห เหมือนกับแบบ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง อ่า อยากให้กูพูดไหมล่ะพระคัมภีร์ การรักเพื่อนบ้านนะครับ อ่าก็ได้พูดสักหน่อย การรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองก็คือ อย่างที่พระเยซูเล่านะครับอ่าไหนๆก็พูดละเทศแม่งไปเลยแล้วกัน <coughs> ก็คือว่ามีคนหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่า ถนน เอ แปดสิบห้า ไม่มีใครอยากไปเลย อ่าถนน เอ แปดสิบห้า ไม่มีใครอยากไป เพราะว่าโจรมันเยอะแต่ก็ยังอุตส่าห์จะไป สุดท้ายเป็นยังไงครับ โดนปล้น อ่า มีคนที่เขาบอกว่า คนดีๆนะ เป็นปุโรหิตเป็นแบบอะไรนะ เหมือนผู้สอนศาสนานะ เขาเดินมาก็เห็นตัวเหม็นชึ่ง เพราะว่าปล้น ถูกปล้นจากไอ้ตัวเนี้ย ไป เพราะว่าไอ้คนเนี้ยมันโดนปล้นไงทรัพย์สินเงินทองก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อาจจะนอนโอ้โหนั่งอยู่กลางทางนอนร้องไห้ เขาก็เห็นแบบไอ้ปุโรหิตเขาเห็นนะเอ้ยเหม็นไปทั้งสามสี่คนแล้วก็มันก็เหม็น แต่มีคนคนหนึ่ง นะชื่อ อะไรดีวะ ชื่อนายเอ็กซ์ เอาชื่อผมไปใช้เลยแล้วกัน อ่า มีคนคนหนึ่งก็ชื่อนายเอ็กซ์เอาชื่อผมใช้เลยอ่ะ เขาก็บอกว่า <coughs> ให้เอาไอ้คนเนี้ยขี่อ่าอะไรฮะหลังลา ไปที่โรงแรมแล้วก็บอกช่วยดูแลเขาด้วยถ้าขาดเหลืออะไรมาบอก กับฉันเดี๋ยวฉันจะจ่ายเพิ่ม พระเยซูถามว่า ใคร อ่า ใครเป็น เป็นอ่าคนรักเพื่อนบ้านรักตนเอง ก็คืออะไร ก็คือนายเอ็กซ์ผู้ที่อะไรฮะ นำ ไอ้คนคนนั้นน่ะ มาที่โรงแรม นะ แล้วก็ดูแลอย่างดีอะไรอย่างดีเลย คุณเบนก็เหมือนกันก็ดูแลเหมือนกันอย่างเงี้ย ผมว่าผมก็ชมเขานะ สุดยอดเลย ก็เป็นการรักเพื่อนบ้านแต่เหมือนรักตนเอง แต่สำหรับลุงตู่นี่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่การรักเพื่อนบ้านรักตนเองแต่ รักเรือดำน้ำ เหมือนรักตนเองนะครับ